สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องป่ายสุขทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันจ้ะ ลาบปลาดุกจ้ะพี่น้องแล้วก็ ผัดบวบใส่ไข่ มาจวดจวดส่งเด็กกลับมาแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เลยมากินข้าวจะกินยา เป็นภูมิแพ้ ผัดบวบใส่ไข่ กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ เดี๋ยวจะกินยาพี่น้อง ลาบปลาดุก ข่อยแพ้ จักเพิ่นใส่ปลาแดกน้ำเบา ลาบปลาดุกก็ได้ แพ้ปลาแดก ข่อยแพ้ปลาแดกพี่น้อง กินนี้หยังก็จะแพ้ไปเบิด กินข้าวแป้ง สองอย่างสามอย่าง ไม่มีผักจ้ะ ผักไม่ได้เฮ็ดมีอันนั้นอยู่มะเขือยาว มีมะเขือยาวก็ผัดผักบุ้ง เมื่อวานก็ไม่ได้ทาย หวานแกงผักบุ้งอยู่จ้ะแต่ว่า ฟ้าวกินจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนเช้า ปกติข้อยจะกินข้าวเช้าประมาณเที่ยง อันนี้ต้อง ฟ้าวกินแล้วก็กินยาไหม เป็นยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย เบิกค่าการมองเห็นให้ได้เด้อจ้ะ ทำมา หลายเดือนแล้ว จะมาปิดกั้นการมองเห็นให้อยู่ เปิดให้แน่เด้อผู้ใหญ่มากเอ้ย เปิดค่าการมองเห็นให้แน่ บ่มีใครเบิ่งเลย เขาบอกว่าเปิดโหมดมืออาชีพจะมีคนดูเยอะ บ่มีใคร ข่อยงึด เนี่ย กินสองอย่างข้าว แป้งทั้งนั้น กั้ง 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 ใครผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ใครชอบคลิปลาบปลาดุก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องแก้วตาพากินแชนแนลจ้ะ ที่จะมีกำลังใจกำลังกาย เข้าข่อย ลาบปลา อยากนำข่อยบ่ อยากนำข่อยบ่พี่น้อง ไปตักข้าวมากินนำไป ไปตักข้าวมากินนำข่อยไป ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ